เอาละครับปล่อยออกแล้วครับ
ปล่อยได้ทุกตัวลูก
ปล่อยออกแล้วครับสโมสรลูกรุ่งเพชรไปก่อนเขาเลยครับ ชูชกครับ
นำไปเลยนะ
ชูชกไปก่อนเขาเลยครับ ชูชก พี่แก้วครับ
ไม่ไม่ไม่
พี่แก้วครับ พี่แก้ว
ปล่อยแพทแล้ววิ่งนำไปก่อนเลย
พี่แก้วครับ นี่พี่แก้ว พี่แก้วเอาพี่แก้วงูไปทางไหนครับพี่แก้ว พี่แก้วไปทางไหนแล้วครับ ชูชกไม่สนใจครับเล็มผักบุ้งก่อนเลยครับ ชูชก ชูชกไปแล้วครับ ชูชก ชูชกไปเสร็จ พี่เพชรต่อครับ พี่เพชรไพศาลีครับ ทีเด็ดไปแล้วครับ ไล่เลยครับ ไล่เลยครับ อันนี้พี่แก้วนะครับอันนี้พี่แก้ว พี่แก้วครับ ลูกชายลุงเพชรนะครับ แก้วเผือกแก้วเผือกไอ้แก้วไอ้แก้ว ลูกแก้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วนี่ครับ แก้ว ต่อด้วยทรัพย์สินนะครับ ทรัพย์สินลูกสาวลุงเพชรนะครับ ลูกสาวลุงเพชร ทรัพย์สินนะครับ นี่ทรัพย์สิน ลูกสาวลุงเพชรนะครับ ลูกสาวลุงเพชร
มาหนูวิ่งไปก่อนเลยไป
สีตังนี่สีตังนะครับ ลูกสาวลุงเพชร นี่ครับแม่เพชรแม่ทราย
เดี๋ยวไปเดินแซง
ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วลงทุ่งแล้วครับ ลงทุ่งแล้วครับ นี่ครับชีวิตประจำวันของเขาครับสโมสรลูกลุงเพชร ไปแล้วครับไปแล้ว ลงทุ่งแล้วครับ
เร็วเร็วเร็ว
ลงทุ่งแล้ว ชีวิตประจำวันของเขาครับ
ไป
ไปครับไหลแล้วครับไหลไปแล้วครับไหลไปท้ายทุ่งแล้วครับ
เร็ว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 
ไปกินแพงโกล่าแล้วครับเดินตามระเบียบเรียบร้อย ดมตูดกันไปแล้วครับ ครับเดินตามระเบียบเรียบร้อย ดมตูดกันไปครับ
เร็ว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 
ฝากติดตามนะครับสโมสรลูกลุงเพชรนะครับ บ้านไร่ควายไทยครับ ขอบคุณครับ